สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่าน ตรงตรงตรงอะไรก็ไม่รู้ซาอุ มันมีรูปร่างแบบ
สาลูสาลู
เป็นอะไรอ่ะ
หน้าแก่
เหมือนขอนไม้อ่ะทุกคน
แล้วก็หน้าแก่
แล้วมันก็มีแขนมีขาตาโต
แล้วก็หน้าแก่ด้วย
แล้วก็หน้าแก่ด้วยอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนตอนเนี้ย
มาพี่หยกมาเข้ากัน
อยู่ดีๆเราก็มาติดคุกเขาอยู่แหละทุกคน เราเลยต้องหาทางรอดเหมือนเดิมนะครับ
ทำบีด
อุ้ยดูรูปเขายังน่ากลัวเลยอ่ะ
พี่หยกเร็ว
แบบน่ากลัว พี่หยกไปแล้ว เหลือแต่ลูกแหละ
อืมอุ้ยมี
เฮ้ย มัน
มีมีมีสีม่วงด้วย
มีสีม่วงด้วยเหรอ
เร็วพี่หยกมา
โห ตอนนี้เรากำลังวิ่งขึ้นไป บนทางเชื่อมนะครับ
มันง่ายขึ้นนะ มันง่ายขึ้น
ตอนนี้ มันง่ายขึ้นเหรอ
ปกติ ปกติมันต้องกระโดด
มันต้องยากใช่ไหม ข้างล่างห้ามตกลงไปเด็ดขาดครับ เพราะว่าเป็นหนามแหลมสีแดงๆเลยทุกคน
อ่ะ
นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย หัวหม่งชนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ตกลงไป ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่
หัวหมูเสา
ใช่ หัวมุงเสาเลยเห็นไหมข้างบนนะเออ
นี่นี่ตรงนี้
นั่นแหละ เสาอยู่ข้างบนน่ะ ระวังกระโดดสูงเกิน
หยก
โอ้ พี่หยกรออยู่ ปึ๊บ มาแล้วครับ จอมทำลาย ไขควง ฟาด
ฟาดจนแตก
ฟาดจนแตกเลย ไป
โอ้
ตอนนี้เฮ้ย
ย
มาแล้วเจ้าตัวตรงๆ มาแล้ว อุ้ย
ตรง
แต่ทำไมตัวนี้เขามันดูอ้วนจังเลยอะ
ตัวปลอม
ขี้มูกย้อยด้วยอะพี่หยก
ตัวปลอม
ขี้มูกเขาเป็นสีชมพูอะ
อืม
เขาเป็นตัวปลอมเหรอ พี่หยกถึงไหนแล้วนี่
ปลอม
พี่หยกขึ้นไปข้างบนแล้ว รีบๆเร็ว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 
มียายโดนขังด้วย
พี่หมิงเขาตามมาไหมอ่ะเฮ้ยคุณยายโดนขัง
อุ้ยนี่ไงตัวจริง
เฮ้ยตัวจริงอยู่ไหน
น่ะ
นี่เหรอ
ตัวจริง
เฮ้ยตัวจริง แสดงว่าข้างล่างนี้ตัวปลอมแต่เขาตีเราได้นะ ไปแล้วไปแล้ว
เยอะ
ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วทุกคน แล้วมาเจออะไรอ่ะ
อ๋อมันแกะลงไป
อุ้ย
เปิดเปิดกัน
ทำไมตรงๆมีหลายตัวเลยอ่ะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ต้องขุดไหมอ่ะ
แหละ
ขุดลงไปในห้องส้วม
โอ้
โอ้โหโอ้โหขุดใหญ่เลย โอ้โหลงมาแล้ว
โอ้
นั่นไง นั่นไง ตรงนี้เราต้องกระโดดให้ดีนะครับทุกคน
มันเป็นน้ำกรดสีฟ้า
ใช่ไหมน้ำกรดสีฟ้า โอ้โห
พี่หยกเร็ว
ตอนนี้พี่หยกอยู่ไหนอะ
เออ
พี่หยกไปถึงไหนแล้ว
อยู่
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆเลย
ใช่ไหม ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าสะพานมันจะหักลงไปได้ทุกคน ต้องรีบเลย พี่หยกตุเย่
น้องน้องกระโดดเอวก็กระโดด
โอ้คือมันมันหลุดไปก่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้โห พี่หยกซวยเลย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โหพี่หยกก็ผ่านแล้ว
อันเนี้ย จะบอกนะน้องกระโดดทีนี้มันก็หลุดลงไปอยู่ก็
หยกก็กระโดดตาม
จะกระโดด ใช่
ใช่
มองไม่เห็นเลย
เอ้า
อ้าว <laughs> หยก หยกทำอะไรอ่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
อยู่ดีก็โดดลงไปเอ้ามันเป็นน้ำเหรอ
มันมีบันไดมันมีบันได
เฮ้ยมันว่ายได้ทุกคน
เฮีย
ก็เรียกว่ามันเป็นน้ำกรด
แล้วเอาตรงนี้มันยืนได้
เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำกรดนี่ทุกคนมันเป็นน้ำธรรมดา เฮ้ย
เออตรงนี้มันก็ยืนได้อะ
เออปกติมันต้องเกลือ
เอาตรงนี้
เฮ้ย มันคือก้อนหินสีเขียว
มาด้วย
เฮ้ยน้ำ
เฮ้ยน้ำมีน้ำด้วยทุกคน เอาเอาแปลกเลย ด่านมาใหม่เหรอเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยก้อนเขียวๆลูกเบลอเฮอเลยเร็วนะต้องรีบไปนะไม่งั้นโดนทับเนี่ยแบนจะได้แต่เลยนะตัวเย่เลยนะ
ว้าว
โอ้ย
นี่อ้าวพี่หยกเรียบร้อย
ตกแหละ
โอ้ย
เห็นหรือยัง
อื
กำลังมากำลังมามาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไป
ม
โอ้ยดูเขามีหลายตัวมากเลยอ่ะตรงๆอ่ะเขาโดนสตาร์ฟไว้อ่ะ
โอ้ยไง อุ้ย
ว้า
เฮ้ยนี่ไงตรงๆของแท้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ทำไมไม่ไล่อ่ะ
ของจริง
เฮ้ยทำไมมันไม่ไล่อ่ะ เอ้า แปลกแฮะ หรือว่ามันจะเป็นแผนกับดักดวงตาเราอ่ะ
ถ้าเราไปใกล้ตรงตรง
เนี่ยดุดพุ่มเลยใครไม่รู้
ถ้าเราไปใกล้ตรงไหนอ่ะไปเปิดตรงไหนอ่ะ เอาเอ้ยเฮ้ยยืนถ่ายเชลวี่กับเขาได้ด้วยเหรอ
เออตรงตรงตัวจริง
เฮ้ยเฮ้ย ตัวจริงตัวจริง
ไหนตัวจริง
โอ้เราต้องขึ้นมาบนนี้
ลองไปใกล้เขาสิพี่หยก
ไหนพี่หยกไปใกล้เขาเหรอไม่พี่หยกขึ้นมาแล้วปะ
อ้าว
วิสะพานไกลอยู่นะเนี่ย อันนี้อันนี้คือสะพานที่ยังจ่ายตังค์ไม่ครบนั่นนี่แน่นอนเลยปาว่านะ
อึ๊บ
มันกระโดดให้เอง
ใช่ไหมมันกระโดดให้เองมันสุดยอดเลยอะตอนนี้อยู่ข้างบนแล้ว
มา พี่หยกมาแล้ว
อื มอุ้ย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้วนะ
โอ้ย
บุ้ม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 เลย
ทุกคน กำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วนะ ลิฟต์ตัวนี้เป็นลิฟต์อะไรนะลิฟต์ manual เนาะ
บ๊ายบาย
ต้องใช้มือหมุน ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปข้างบนแล้วครับทุกคน
เฮ้ย เราอยู่ข้างล่างพี่หยกอยู่ข้างบน
ใช่
โอ้ยโอ้ยทำไมลิฟต์มันเอียงอ่ะ
มาแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้ว เออไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
ลิฟต์เอียงมากเลย
ลิฟต์เอียงเหรอ
ใช่ตัวเขาอยู่มันเอียง
เออมันเอียงมันเอียงมันเอียงไม่เป็นไรไป ขึ้นยังไม่สุดอ่ะอุ้ยอันนี้คือน้ำแห่งความเร็วครับทุกคน เรามากินเพื่อเราจะได้กลายเป็นฟาส
ว้า
โอ้
ย
โหยังเร็วยังเร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่โยก็เร็วเหมือนกัน
เหมือนเดอะแฟตเลยอะ
The Flash
เออมีเพื่อนด้วย
โอ้โหโอ้โหยังเร็ว
อุ้ยอุ้ย
ได้
พี่โยกแซงพี่โยกแซงหนีไปแล้ว
โอ้โอ โอ้โอ
กุยแล้ว
ตุยเลยตุยเย่เลย
มีมีเอ่มรูปอันนั้นแหละ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ตอนไหน
ก้อนเมฆที่เป็นลูกตรงๆพี่หยกตุยเย่แล้วตอนนี้พี่หยกกำลังมาใหม่
ใช่
ยังเร็วทุกคนยังเร็วยังเร็ว
แล้ว เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้เราเห็นตรงตรงรอ
พี่หมิงก็ตกแล้วนะอ้าวพี่หยกก็ตกแล้วทุกคนเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
แล้วไม่ต้องกินหรอก
ไม่ต้องกินใช่พี่หยกไปแล้วไป
อืม
ตามตูดกันไป โอ้ยังเร็วยังเร็ว
The Flash เหรอ ระวังมันตกช่องด้วยเพราะว่าเราตัวเล็ก
ใช่ไหม
ช่องมันใหญ่กว่าเราอะ
โอ้ โห ยอดสุดยอด
เฮ้ยเกือบเลย
เกือบไปแล้ว
ว้าย
พี่หยกถึงแล้ว <laughs> เสียว
ไม่ตามขึ้นมาเลยนะ
ไป
ตรงตรง
เฮ้ยอันนี้ตรงตรงสีม่วง
อืมอืม
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปข้างบนครับทุกคนแล้วเราก็มาเจอกับอะไรประตู มันคือประตูอะไรอ่ะ
อุ้ย
ห้องเก็บของ อุ้ยเราต้องมาเอาบันได
อันนี้ไง
อะไรอุ้ย ตรงตรงโดนจับ
ไหนตัง
เนี่ย
ข้อหา
ตัง
ข้อหาอะไรอ่ะ
ข้อข้อหาตัวปลอม
ข้อหาเป็นตัวปลอมโอ้โห
เอาบันไดเหรอ
ไปไปเราต้องเอาบันไดไป
ฮัลโหล
เอาบันไดไป
ตรงตรงที่
ไปเลยเลยรอเขาอยู่ทิ้ง
อืม
ตอนนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนฝ้าเพดานนะครับทุกคน ข้างบนนะมันก็จะมีท่อแอร์อยู่
เออ
เราก็จะขึ้นไปตามท่อนี่นะครับทุกคน
รอพี่หยกด้วย
รอพี่หยกเดี๋ยวขึ้นมา พี่หยกทำอะไรอ่ะ
อืม
พี่หยกหมุนอยู่ทำไมล่ะ โอ้ย พี่หยกไม่หมุนบันไดเล่นทำไมล่ะ ทิ้งทิ้ง
แล้วมันก็ทับหัวพี่หยก
ขึ้นไปได้แล้ว
ขึ้นได้ผมไม่รู้
โอ้ย
ตรงแล้ว เดินมา
ตรงนั้น
ขึ้นไม่ได้ไม่ตรงพี่หยกบอกทุกคน กำลังม้วนอยู่ ไม่ได้เหรอ
ขึ้นไปก่อนพี่หยก
เอาไปพี่หมิงขึ้นไปรอข้างบน เอรอตรงนี้แหละ โอ้ยตรงนี้
มันก็ได้แล้ว
เย็นฉ่ำ
ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
แล้วลูกดูพี่หยกโอ้ย
เป็นท่อพัดลมยักษ์ครับทุกคน ตรงนี้เราต้องพยายามไป
อืม
ไว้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 
ให้ได้นะเพราะว่าพัดลมมันจะเป่าเราอ่ะ ลงไปตุยเย่ในตรงหนามแหลมสีน้ำเงินแหละครับทุกคน
แล้วมันเขาใส่น้ำกรดในน้ำแหลมด้วย
ใช่ อุ้ยหนามมีพิษ
เล่เบ
พี่หยกไปไหนแล้วตอนนี้ไม่ได้ยัง
นี่ไงอยู่ตรงนี้หนึ่ง
โอ้ยท่อท่อเล็กมากทุกคน
เขาเล็กกว่าคุณตำรวจ
เจ้าขนม
ใช่ ท่อเขาเล็กมากท่อเล็กจริง
ทอด ทอดทอดช็อกโกแลต
ท่อเล็กจริง
ทอดช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแบบเต็มอ่ะ
อ่าฮะไปพี่หยกไปแล้ว
เอาเลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้ยท่อสีน้ำเงิน
เออ มันคือช็อกโกแลต ไม้
ช็อกโกแลตอะไรดูไบเหรอ
ช็อกโกแลตไม้
ช็อกโกแลตไม้ทุกอย่างคือของตรงๆเป็นไม้หมดเลยใช่ไหม
เพราะว่า เดี๋ยวนะใช่เขาชอบไม้
โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว
พี่หยกมาตรงนี้ตามหนูมา
แล้วทีนี้เราก็จะไต่บันไดหรือเปล่าหรือว่า
ว่าช็อกโกแลตเกลือ
พี่หยก
หมีจะกระโดดลงไปปังกระโดดลงไปเลยทุกคน เราก็จะมาปิดวาล์วท่อแก๊สพิษก่อนนะครับทุกคน ปิดเรียบร้อยแล้วก็จะกระโดดไป
อันนี้ ทุกคนก็จะงงว่าวาวมันอยู่ไหน
ว่า ใช่ไหมสรุปว่าวาล์วมันอยู่ไหนครับลูก
อยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง
เพื่อนน่ะมาปิด โอ้
โอ้
ฉันรู้แล้วว่าแกต้องทำอีหยังกับ
อุ้ย
เฮ้ย
นั่นน่ะ
นี่มันเป็นพ่อครัวตรงๆนี่ทุกคน
ตังตังนะจ๊ะตังตัง
เฮ้ยเราต้องมีอะไรอะอาวุธไหมอาวุธบาซูก้า
ปืนปืนบาซูก้า ปืนบาซูก้า
บาซูเก้
บาซูก้าค่ะ
บาซูก้าหรือปาปิก้า
บาบิก้า
ปาปิก้ามันขนมไหมพี่หมิง มาแล้วมาแล้ว
ด้วยด้วยด้วยเอ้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 ยไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงดิยิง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  ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิง
ไปดู
ยิง
พวกหัวติด
ติดอะไรอ่ะ ยิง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 โอ้สุดยอดอ่ะสุดยอด
ว้าวระเบิดเป็นโกโก้คันเลย
โอ้ แผนล่อพ่อครัวติดกับดักได้ผลนะครับทุกคน
ระเบิดพัก ระเบิดพัก
โอ้รอพี่หยกหน่อยอะไรอ่ะพี่หยกยิงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไหม
ไม่เองอ้าวหาย
มันจะมีให้เลือกอยู่สามทางนะครับใครจะไปตรงไหนว่าโอ้พี่หมิงเลือกตรงกลางครับทุกคนโอ้
โอ้ โอ้ ยเอาติด
โอ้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 ยหน้าเป็นแผลหมดแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อกี้ติด
ติดเหรอ
ติดเพดาน
ติดเพดานเลย
มันติดอะไรไม่รู้
ทีนี้แหละทุกคน
มาด้วย
เรากำลังจะเจอกับ หัวหน้ายักษ์ตัวเครื่อง แต่ว่าเราต้องผ่านด่านเลเซอร์นี้ไปก่อน
เลซ่า
โอ้ยว้าวนั่นไง
เว้ย
เรียบร้อยกระจุยกระจาย
เราอยู่ขอบขอบก็ได้ละ
พี่โอผ่านไหมเมื่อกี้ พี่โอก็โดนเหมือนกัน
ไม่อยู่ยังไม่โดนว้าย
โดนยังไม่โดนพี่โอยังไม่โดนโดนยัง
จะ
เกือบ
ว้าย
อุ้ยพี่หมิงอุ้ยรอดรอดรอดเว้ยรอดรอดอ้าวโอ้โหไม่รอด
โอ้โห จะ
อุ้ย
ตรงตรงสุดท้ายหยงไม่รอด
ตรงสุดท้ายเหรออยู่ตรงเหลี่ยมพอดีเลยอ่ะถ้าอยู่ตรงเหลี่ยม มันจะมีมันจะมีตรงด้านข้างที่มันเป็นเหมือนท่อขึ้นไปตรงนั้นน่ะหลบได้
เฮ้ยเฮ้ยเจอได้
อีกอันเดียวครับทุกคน อีกแค่โอ้โหพี่หมิงโอ้โหเส้นสีแดงฝ่าแปด โอ้โห อุ้ยเกือบพี่หยก
อ้าว
อุ้ยเอ้ยบินไปอวกาศเลยมั้งน่ะ เฮ้ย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 เกือบ
งามเลย
เกือบ พี่หยกเกือบตุยเย่
เอามาได้อีก
เอามีบันไดอีกเขาขึ้นไปข้างบน แปลก ไปไปได้แล้ว
มา
กระโดดข้ามประตูแตกด่าง
ไป
อุ้ยมาเจอด่านบอสแล้ว
เราเจอบอสแล้วโอ้ยเจ้าตรงตรงยักษ์ เฮ้ย มันมาแล้วทุกคน
โอ้ย
เจ้าตรงตรงยักษ์ไอ้
ป๊าป๊าบอกว่าให้ไปชิดเสานี่นะ
ใช่เอ้ยเราต้องล่อมันพี่หมิงพี่หมิงมันมาแล้วพี่หมิงต้องยิง
ตรงตรงโอ้ย
อุ้ยตอนนี้มันอุ้ยมันลุมเรา พี่หมิงมันลุมเรามันลุมเรา มันลุมเรา จัดการพี่หมิงจัดการ
ตรงตรงตุยแล้ว
ฮะ ของหยกมันตุยแล้วเหรอแต่ของพี่หมิงยังยังไม่ตุยดิดูสิ อุ้ยมันยังมาล้อมพี่หมิงอยู่พี่หมิงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ในที่สุดเราก็ชนะแล้วเย้ แต่ว่ายังไม่จบนะทุกคนมันยังมีภารกิจ เราต้องไปขโมยรถก่อน
เราต้องไปเอารถ
รถคุณตำรวจ
ใช่เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้เพราะว่ามันยังมีเจ้าตรงๆหลายตัวอยู่ทุกคนไปเร็ว
มาแล้วขี่รถชนไปเลย
เฮ้ยรอพี่โยงเลยดิพี่เมงรอพี่โยง
เอา อยู่ไปแล้ว
เอาโยงไปแล้วเหรอ
โอ้
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาวิ่งเลยเหรอเอาไปไม่ต้องขับมันแล้วไปวิ่งไปเลย นี่พี่โยกก็รอแล้วทุกคนไป
ไป
พี่น้องขึ้นฮอไปเลยครับ พี่โยกมาดิ
ขึ้นมาหนู
ขึ้นข้างบนเลยเหรอ โอ้โหไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ไปแล้วไปแล้ว ว้าวพี่โยกลอยได้ โอ
ลอย้ได้
พี่โยกอยู่ข้างบน ตรงไหนข้างนอกเหรอ
ไปแล้วจบแก้วแน่
โอ้ยเอาเทไปไหนเนี่ยโอเคครับทุกคนในที่สุด เราก็ออกจากคุกเจ้าตรงๆได้แล้วครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ทางออกอยู่ไหนอ๋อนี่ทางออกทางออก
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAhMingmingTV
ทางออก ดู
ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย